ปีนี้ ลูกค้าที่รอข้าว เกษตรปลอดภัย ของสิงห์ยิ้มเตรียมรอนะคะโอ้โห ปีนี้ข้าวงามมากเลยค่ะ นี่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตราสิงห์ยิ้มค่ะ เห็นไหมคะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตราสิงห์ยิ้มนี่โหงามงามจนแบบ ให้ลุงทำแกปลูกอยู่ที่นี่แกบอกว่าปีนี้1 ไร่ได้ ตันกว่าโอ้โหสุดยอด1 ไร่ได้ตันกว่านะคะ โอ้โห อลังการมากเลย นี่ เม็ดข้าว สวยงามค่ะ เขาบอกว่า ปีนี้ข้าวเม็ดสวยแล้วก็เต็มรวงดี นี่เราวันนี้ 25 พฤศจิกายน 2564 เราก็ทำการเกี่ยวข้าวแล้วนะคะFC ข้าวอินทรีย์ตราสิงห์ยิ้ม แบรนด์ห่มดินก็ เตรียมรอรับข้าวอร่อยๆที่หุงแล้วขึ้นหม้อนุ่มหอมได้แล้วนะคะและที่สำคัญที่สุดคือปลอดภัยค่ะ เพราะเราไม่ได้ใช้เคมีดูเม็ดสิคะเม็ดเต็มอิ่มสวยงามมากเลยค่ะ ภูมิใจจริงๆเลย ข้าวเต็มรถแล้วตอนนี้1 ไร่ได้ตันกว่าโอ้โห จากแต่เดิมที่มาซื้อไว้ครั้งแรกนะเมื่อ10 กว่าปีแล้วเนี่ย1 ไร่ได้300 กิโล ตอนนี้นะคะหลังจากที่มาพัฒนาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ตราสิงห์ยิ้มนี่นะคะ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตราสิงห์ยิ้มนี้ ตอนนี้ลุงทำคนปลูกบอกว่า1 ไร่ได้1,000 กว่ากิโล โอ้โหสุดยอดอลังการมากเลยค่ะเรายิ่งปลูกยิ่งใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ยิ่งผลผลิตเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีค่ะ โอ้ภาคภูมิใจมากเลยและปีนี้เม็ดข้าวสวยมากดูค่ะดู โอ้โหเม็ดข้าวไม่มีแตกไม่มีเสียเลยค่ะ ดูสิคะ โอ้อลังการมาก ตอนนี้เต็มคันละกำลังจะไปถ่ายลงรถ ภูมิใจอ่ะ มีนากับเขาอันน้อยนิดแต่ก็ได้ปลูกข้าวเป็น เกษตรปลอดภัย จริงๆมันก็เป็นอินทรีย์นั่นแหละแต่ คำว่าอินทรีย์นี่จะต้องเป็นอินทรีย์แบบโอ้โหขึ้นทะเบียนถูกต้องตามหลักกรมวิชาการเกษตร เอาละ เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้า เราไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆเราก็ถือว่าเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวแล้วได้ผลผลิตเช่นนี้ เราก็ถือว่าของเราเป็นอินทรีย์แล้วล่ะนะคะ นี่งดงามค่ะ เขาบอกว่าข้าวเม็ดสวยมาก งามมากเลย เม็ดสวยอ่ะ เม็ดดีอ่ะ เนาะ เม็ดงามอ่ะเม็ดสวยอ่ะ ดูดิ โอ้โห หนึ่งไร่ได้ตันกว่าค่ะ นี่ สุดยอดอ่ะ หนึ่งไร่เต็มรถอีแตนคันนี้ ก็คือตันกว่า สวยงามมาก อ้าวตาทำชื่ออะไรคะ
ผมนายทองเดินเตนะสุขครับ อยู่บ้านเลขที่177หมู่8อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ
ปลูกข้าวของใครเนี่ยปลูกแปลงใคร
ปลูกแปลงของ อาจารย์ครับ
อาจารย์เบนซ์นี่ละ
ครับ
แล้วใช้ปุ๋ยอะไร
ปุ๋ยเนี่ยครับปุ๋ยอินทรีย์ตาสิงยิ้มนะครับ ผมใส่
แล้วเป็นไงบ้างผลผลิต
กับผลผลิตกับเพื่อนครับ ผมว่ามันงามเหรอครับ
งาม
ครับ
งามหลายไหมงามเยอะมากเลยเนาะ
งามหลายอยู่ครับเพราะว่ามันงามอยู่แหละแต่ทุกปีก็ใส่แต่ปุ๋ยเคมี ปีนี้เลยมาใส่ปุ๋ยสิงยิ้มของเพิ่นครับเนี่ย เบิ้งว่าผลผลิต
ปีก่อนๆให้ใช้อินทรีย์ ผลผลิตก็ดีพอมาปีหลังๆแอบไปใช้เคมี ผลผลิตไม่ดี
นั่นแหละวันนี้ปีนี้เลยมาใส่นี่แหละมาใส่ปุ๋ยอินทรีย์ตาสิงห์ยิ้มนะครับปีนี้
แล้วเป็นไง
ก็ว่ามันไข่ว่ามันงามเหรอครับปีนี้ว่ามันงามกว่าทุกปีอยู่
หนึ่งไร่ได้เต็มอุ้มหนึ่งไร่ได้ตันกว่าเหรอ
ครับ
โห
เพราะว่างานนั้นมันก็อยู่ไรมันก็ไรแหละงานน่ะงานเป็นข้าวเหนียวไรแหละมันก็เต็มอุ้มนั่นเอาไปเท
อุ้มหนึ่งนี่คือตันกว่า
ครับตัน
โอ้โห ตอนนี้คือใช้ อันนี้แปลงของอาจารย์เบนซ์เองนะคะ อยู่ที่ภูเขียวชัยภูมินะคะ และคนที่ปลูกนี่คือตาทำปลูกมากี่ปีเนี่ยเป็น10 ปีแล้ว
เป็น10 ปีแล้วครับ
เป็น10 กว่าปีแล้ว10 กว่าปีแล้วให้ปลูกข้าวฟรีเนี่ยแหละแล้วก็มาแบ่งกันตาทำบอกว่าตอนนี้คือ1ไร่ได้1,000 กว่ากิโลก็คือตันกว่าเนาะ1ไร่ได้ตันกว่านะคะอันนี้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตราสิงห์ยิ้ม ไม่โม้ไม่จกตาเรื่องจริงค่ะ ปุ๋ยบอกว่าใครไม่เชื่ออย่าเพิ่งเชื่อใครถ้าปุ๋ยยังไม่ลงดินแต่เราก็ไม่ได้บังคับให้ใครเชื่อนะใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็แล้วแต่นะคะวันนี้เพราะเราทำตรงนี้คือเราใช้เป็นเกษตรปลอดภัยนะคะคือไม่มีสารเคมี ดูนะคะ เม็ดข้าวที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตราสิงห์ยิ้ม โอ้โห เม็ด ดูเม็ดดูเม็ด สวยงามมากเลยค่ะ อิ่มมากงดงามงดงาม เห็นไหมคะ โอ้โหดูสิคะ นี่ดูนี่ดู ดูสิคะ ข้าวที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตราสิงห์ยิ้ม โอ้โห สวยจริงค่ะ เม็ดเต็มหมดเลย ไม่มี แป้งไม่มีเพียด้วย เป็นข้าว เกษตรปลอดภัยเพราะเราไม่ได้ใช้เคมี ดูสิคะ โอ้โห เมล็ดเต็มอิ่ม สมบูรณ์มาก งดงามค่ะ การันตีโดยอาจารย์เบนซ์สิงห์ยิ้ม